สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาและท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปด สำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับในด้านของมวยวันนี้มีชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่คู่มวยที่ว่าจัดได้น่าดูคุกกี้สูสีกันวันนี้นะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลต่างประเทศครับค่ำคืนนี้มีหลายรายการด้วยกันนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นในด้านของฟุตบอล เอฟ เอ คัพของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์คัดให้เน้นๆนะครับห้าคู่เหมือนเดิมกับในเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับ เมื่อวานนะครับหลายท่านที่ติดตามการวิเคราะห์การวิจารณ์ของผมมวยหูเมธาทั้งมวยตู้และฟุตบอลนะครับคงจะกินเต็มกินอิ่มนะครับและมีความสุขกันนะครับทั้งมวยตู้และฟุตบอลนะครับวันนี้เรามาลุ้นในด้านของ มวยวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินกันนะครับและเวทีในด้านของ ยุโรปเกี่ยวกับในด้านของฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับเช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์ผมเมธาขอฝากไว้นะครับกับไปด้านของผู้สนับสนุนหลักมวยหูเมธาอย่างเป็นทางการนั่นก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจครับมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาหรือทักข้อความมาหาผมเมธาได้นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วท่านได้เข้ากลุ่มไลน์เสียงมวยได้เข้ากลุ่มไลน์ราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะด้านของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนั้นท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนผมเมธาการันตีนะครับ อ่ะต่อไปครับเราจะเข้าสู่ในด้านของมวยน่าเล่นมวยน่ารองวันนี้กันนะครับสำหรับในด้านของราคาเลทนะครับมวยวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ครับทั้งแปดคู่มีดังนี้คู่ที่หนึ่งนะครับพี่ชัยต่อสามหนึ่งคู่ที่สอง เก้าล้านห้าสองคู่ที่สามครับโกโก้ห้าสี่คู่ที่สี่บัวเขียวห้าสามนะครับคู่ที่ห้านะครับแสนเดชสองหนึ่งนะครับคู่ที่หกนะครับณรงค์ฤทธิ์สามสองคู่ที่เจ็ดอัครเดชนะครับเสมอนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดคู่ที่แปดนะครับทางเมืองซับต่อห้าสี่นะครับอ่ะเราเข้าสู่คู่ที่หนึ่งกันนะครับในด้านของมวยคู่แรกครับวันนี้ครับถ่ายทอดสดช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับช่วงสี่คู่แรกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทางเจ้าพิชัยลูกบ้านใหญ่เจอกับทางเจ้าคูลิปนะครับผู้ใหญ่พรชัยท่าสารามวยคู่นี้เจอกันในเวทพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางเจ้านะครับมุมแดงก็คือทางเจ้าพิชัยนั้นนะครับเมื่อเช้านี้มาลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดเก้า ครับส่วนทางเจ้าคูริบนี่มาน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง หรือไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยคู่นี้ครับเจอกันในเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์กับทางพิชัยนี่ก็เป็นมวยพลังกำปั้นหนักสไตล์ไต่ขาต่อยหมัดอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงส่วนทางเจ้าคูริบนี่เป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมาตีเปิดเกมเดินชนแต่ว่าโดนหนักๆก็ไม่ค่อยได้นะครับในด้านของมวยคู่หนึ่งเลทไหลเล่นเลทไหลต่อทางเจ้าพิชัยนะครับมวยคู่แรกผมชอบทางเจ้าพิชัยลูกบ้านใหม่ครับไปด้านของมวยคู่ที่หนึ่งวันนี้นะครับ คู่ที่สองครับเก้าร้านศึกกำนันเหน่งเจอทางแป๊บซี่ชอเกตวีนามวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ ทางเก้าล้านนี่ลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดสอง ครับส่วนทางเจ้าแป๊บซี่นี่ลดไป ศูนย์จุดเก้า ครับราคาเลทเปิดทางเจ้าเก้าล้านนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา ห้าสองนะผมถือว่าต่อแพงนะครับทางเก้าล้านเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมาตีเปิดเกมเดินชนนะครับส่วนทางเจ้าแป๊บซี่ก็ถือเป็นมวยเข่าในเหนียวเหนียวแน่นเช่นกันนะครับมวยคู่นี้เข่าเข่าแลกกันนะครับมันสนั่นเวทีอยู่ที่จังหวะความแข็งแกร่งความแข็งแรงจังหวะหักจังหวะเทนะครับมวยคู่นี้นะครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบมวยรองครับเพราะว่าเข่าเข่าแลกกันแบบนี้แป๊บซี่ไม่กลัวนะครับแต่เรื่องของมวยคู่ที่สองเนี่ยผมชอบทางแป๊บซี่มวยรองชอเกตวีนานะครับและคู่ที่สามครับโกโก้นะครับมรัตนบัณฑิตนะครับเจอทางเพชรก้องฟ้าครับแม็กจันดีมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์โกโก้ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนทางเจ้าเพชรก้องฟ้าเนี่ยลดน้ำหนักไปสองปอนด์นะครับมวยคู่นี้ราคาเลทเปิดโกโก้เป็นต่อที่ราคานะครับตอนนี้ห้าสี่นะครับ ทางเจ้าโกโก้เป็นมวยรุ่นพี่กระโดดมวยเบอร์มวยดีครับเป็นมวยเพศฝีมือไอคิดสมองมวยครบเครื่องหลากหลายนะครับ ส่วนทางเจ้านะครับเพชรกองฟ้าเป็นมวยเพศครับเปิดเกมเดินชนเข่าในเหนียวแน่นนะครับบูสู้ดียันห้ายกนะครับมวยคู่นี้นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าโกโก้หนีเข่าไม่ออกวันนี้เหนื่อยแน่เพราะทางเจ้าเพชรกองฟ้าลดน้ำหนักสองปอนด์ก็จริงและชกกลางคืนแบบนี้ผมดูว่าโกโก้วันนี้เหนื่อยนะครับเพชรกองฟ้านี่ลดสองปอนด์ผมดูว่าฟื้นวันนี้นะครับให้ลองครับวันนี้ผมเมธาให้ลองทางเพชรกองฟ้านะครับและคู่เอกวันนี้ครับบัวเขียวครับภูเก็ตไฟท์คลับเจอกับทางยอดดวงใจสจมนตรีมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับทางมุมแดงนะครับก็คือทางเจ้านะครับบัวเขียวนี่ มาน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์ครับส่วนทางยอดดวงใจก็ลดน้ำหนักไป สามจุดสอง ปอนด์ครับเรื่องของมวยคู่นี้เลทเปิดทางบัวเขียวนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดแปด ถึง สามสอง ด้วยกันนะครับมวยคู่นี้นะครับส่วนตัวผมเมธานี่ผมยังรักยังชอบทางเจ้าบัวเขียวครับถึงจะเป็นมวยนะครับชาวต่างชาติก็จริงแต่อาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงยอดดวงใจเป็นมวยฝีมือก็จริงว่าชกครั้งจะเป็นส่วนใหญ่มวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าบัวเขียวครับเป็นเรื่องของมวยคู่ที่สี่วันนี้นะครับอ่ะทวนให้ทราบอีกครั้งมวยรักมวยชอบช่อง ทู โฟร์ ยู ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่คู่แรกผมชอบทางพี่ชัยนะครับลูกบานใหม่นะครับเล่นนับเล่นนอกได้คู่ที่สองผมชอบมวยรองแป๊บซี่ชอบเกียรติวีนาคู่ที่สามผมชอบมวยรองเพชรกองฟ้าครับแม็กจันดีคู่ที่สี่ผมชอบมวยต่อครับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ ส่วนหลังถ่ายทอดสดกับมวยหลังถ่ายทอดสดนะครับผมชอบทางเจ้าแสนเดชนะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับช่องห้านะครับผมชอบทางเจ้าแสนเดชและทางเจ้านะครับณรงค์ฤทธิ์นะครับกลับไปด้านของมวยวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดมวยน่าเล่นมวยน่ารองนะครับช่อง ทู โฟร์ ยู และช่องห้าครับจบลงเลยเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเจอกันกับไปด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจบการไลฟ์สดก็ขอฝากไว้ด้วยกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดสนอกสนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ สมัครกันเข้ามาแล้วได้เข้ากลุ่มมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะด้านของมวยไทยเจ็ดสีเนี่ยท่านไม่เสียเปรียบใครแน่ผมเมธาการันตีนะครับช่วงแรกนะครับจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านกับมวยตู้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ